นี่เด้อค่ะ ลักษณะของไอ้ก้านดอกมันเด้อค่ะ มันสิขึ้นมายาวๆแบบนี้เด้อค่ะคล้ายๆกับแอสปารากัสหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วดอกมันก็สิเกาะอยู่ หมายถึงว่าอั่นอยู่เป็นกิ่งๆแบบนี้ค่ะ นี่สังเกตได้ง่ายๆเลยเด้อค่ะ ลักษณะของดอกมันกะสิเป็น นี่ มันสิมี มันสิมีหกกีบดอกนะคะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่มีหกกีบดอกมันแล้วก็ทั้งในก็สิเป็นเกสรมันนะคะ มันเป็นดอกไม้ที่บ่มีกลิ่นเด้อค่ะ แต่ว่าสรรพคุณมันดีแรงนะคะ เขาสิสกัดเอาตัวยาในนี้นะไปใช้ในพวกเครื่องสำอาง ในโลชั่น ในครีม ในแชมพูเด้อค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมันก็สิมีสารที่เป็นสารพวกผงซักฟอกนะคะ มันสิเป็นลื่นๆนะ โดยเฉพาะหม้องตรงกลางมันนะคะ เขาสิเอาไปอั่นเฮ็ดพวกสบู่ แชมพูแบบที่เป็นออร์แกนิกเด้อค่ะ มันสิเป็นฟองๆเลยนะ อย่างใบมันจั่งซี้พี่น้องเขาก็เอามาอั่นเอามาถูๆๆมันก็สิเป็นฟองออกนะ มันเป็นสบู่แบบธรรมชาติเด้อค่ะ มันสิบ่มีกลิ่นนะคะ ตัวยามันมีหลายอย่างแรงนะ แบบช่วยในพวกความดัน ช่วยเบาหวานอิหยังพวกนี้อะค่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือพวกในเรื่องของอั่นผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ มันมีตัวยา เอ้ยมันมีอ่าสารที่เขาสกัดแล้วก็เอาไปใช้ในพวกนั้นหลายนะ มันสิช่วยบำรุงผิว นี่ เดี๋ยวทยาก็สิตัดตัดเด้อค่ะ แล้วก็สิเอาไปแช่น้ำนะ คือถ้ากินสดนี่มันสิคันคอนิดนึงเด้อค่ะ ต้องเอาไปแช่น้ำ เอาเข้าตู้เย็น เอาออกมาล้าง แล้วก็แช่น้ำใหม่ เอาเข้าตู้เย็น เอาออกมาล้างเด้อค่ะ นี่ค่ะ
And there we go. Here is our African soldier.
อืม มันคือขมอ่ะ ขมบ่รู้ว่ามันขมกระเทียมไหมหรือว่าขมดอกไม้นะคะ เพราะว่าถ้ากินสดนี่มันบ่ขม แต่มันสิคันคอ อันดอกอันนี้เด้อค่ะ เขาสิเอาไปตากแห้ง แล้วก็เฮ็ดเป็นชานะ ถ้าย่าเคยลองกินดอกสดมันน่ะ ดอกสดมันบ่ขมนะ อืม ดอกสดมันบ่ขมนะ เห็นไหม มันสิออกหืนๆนะคะ อันนี้คือแบบว่าเคยซิมเทื่อแรกอ่ะ มันสิคันคอนิดๆนะคะ เขาบอกว่าวิธีแก้ก็คือว่าให้เอาไปแช่น้ำแล้วเข้าตู้เย็น แล้วก็ออกมาล้างเฮ็ดสองเทื่อนะคะ อันนี้ถ้าอยากเฮ็ดไว้ข้ามคืนนะแต่ว่าเฮ็ดเทื่อเดียว อันนี้บ่คันคอนะหลังจากแช่น้ำแล้ว แต่มันสิออกมีขมนิดๆนะคะ หวานๆขมๆนะ แต่มาทอดใส่ไข่นี่บ่ฮู้ว่ามันขมกระเทียมไหมหรือว่าขมดอกไม้นะคะ ก็ได้อยู่นะ กินกับข้าวกินกับแจ่วอันนี้บ่มีข้าว <laughs> มีแจ่ว เดี๋ยวตัวนี้ก็สิไปตากแห้งแล้วเฮ็ดชาเด้อค่ะ อืม มันสิออกคันคอนิดๆแต่มันเป็นดอกไม้ที่แบบสรรพคุณดีแรงเด้อค่ะ คือว่าเขาสิเอาหม้องทางในมันนี่มันสิมีสารพวกเป็นสารผงซักฟอกหลายนะคะ ทางในมันสิเป็นมื่นๆเหตุผลที่ต้องเอาไปแช่น้ำล้าง แช่น้ำเข้าตู้เย็นแล้วมาล้างสิ เพราะว่าสิเป็นการล้างผงซักฟอกของมันออกไปอะค่ะ มันสิมีสารผงซักฟอกหลาย เขาก็เลยสกัดเอาสารตัวเนี้ยค่ะ ไปเฮ็ดพวกผงซักฟอกออร์แกนิกออร์แกนิกนะคะ เอาไปใส่ในแชมพูเอาไปในสบู่พวกออร์แกนิก แล้วก็มันสิมีสารอันบ่ฮู้ว่าเป็นสารอิหยังนะ ที่เกี่ยวกับความสวยความงามอะค่ะ ที่แบบบำรุงผิวอะดีแฮงนะในผลิตภัณฑ์พวกบำรุงผิวอิหยังต่างเขาสกัดตัวนั้นอะเอาไปใส่ค่ะ เดี๋ยวสิได้หาข้อมูลเพิ่มนะ อันนี้เป็นยังฮู้คร่าวๆนะคะบ่ได้ฮู้รายละเอียดหลาย เป็นปีแรกที่กิน คือเห็นมาหลายปีแล้วแต่ว่ายังบ่แน่ใจนะ ปีนี้เป็นปีแรกที่กินนะคะ เดี๋ยวสิหาข้อมูลเพิ่มอืมอันนี้ก็เด็ดเอาแต่ดอกมันนะ อันหม้องตรงกลางมันบ่เอา เพราะว่าย้านมันคันคอค่ะ หม้องที่มันสิเป็นหน่วยมันน่ะ หน่วยมันก็กินได้เด้อค่ะอืมมันสิออกคันคอนิดนึงนะคะพี่น้อง บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปตากแห้ง แล้วก็เฮ็ดชาเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ